เตรียมขาดตลาดได้เลยจ้ามาลิซ่า BLACKPINK ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 94.5 ล้านคน พร้อมแคปชั่นว่าอยุธยา TH ซึ่งเป็นภาพที่เธอใส่ชุดไทยนุ่งผ้าซิ่นสีน้ำเงิน ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับเพื่อนๆและครอบครัวค่ะ งานนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆต้องมาตามรอยลิซ่าอย่างแน่นอนเพราะลิซ่าได้โปรโมทการท่องเที่ยวไทยและกระตุ้นกระแส softpower ของไทยไปในตัวอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้สาวลิซ่าได้โพสต์ข้อความเอาใจแฟนๆชาวไทย หลังจากมาเล่นคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore เมื่อวันที่ 17-28 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ว่า Blink ไทยเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ TH นอกจากนี้ยังโพสต์อ้อนๆ Blink ไทยด้วยว่าคิดถึงแล้วอ่ะงานนี้ Blink ไทยใจเหลวไปตามๆกันไม่รักยังไงไหวนะคะ อย่างไรก็ตามสี่สาว BLACKPINK เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตรอบ encore ใน BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore เมื่อวันที่ 17-28 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ